สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการกิตติพัทธ์ สโมสร สโมสรคนช่างคุยมาแล้วครับ เทปนี้ถือได้ว่าเป็นเทปพิเศษมากๆครับ เพราะเราได้รวบรวมเอาทุกๆเทปที่ผ่านมามาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ สิบหก เทปกับ สี่ เดือน ที่เราตั้งใจนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้ได้ชมกัน รวมไปถึงภาพหลุดในรายการที่ไม่ได้ออกอากาศ มีให้ชมกันในเทปนี้แน่นอนครับ เอาเลยครับ ตอนนี้ไปพบกับพิธีกรของเรากันได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะกิตติพัทธ์ สโมสรสโมสรคนช่างคุย พบเจอเจอเป็นประจำนะฮะทุกวันอังคารในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาและก็รีรันหลังข่าวโฮมนิว อีกหนึ่งช่วงเวลา รายการของเราก็ได้ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ นะนำเรื่องราวมาพูดคุยในแวดวงและก็สังคมเมืองอุดรธานี นะฮะในการนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเราก็ผ่านมาได้ประมาณสักสี่เดือนแล้วนะฮะ รวมเป็นหนึ่งไตรมาสสิบหกเทปเลยทีเดียว เพื่อให้ได้ชมกับบรรยากาศเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านั้นเนี่ยผมจึงขออนุญาตนำ เทปบันทึกเทป บางช่วงบางตอน มานำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมกันตามผมมาครับ
สนับสนุนรายการโดย สบายดีลูกทุ่ง สื่อคุณภาพของคนอุดร โทร ศูนย์ สี่ สอง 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 สาม แปด Bright Light and Save เปลี่ยนชีวิตไปกับหลอดไฟ แอล อี ดี Bright สวนอาหารบึงไม้หอม Light Music and Restaurant โทร ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ เก้า ห้า หก สี่
ในในในฐานะที่ท่านทำหน้าที่เนี่ยตรงตรงตรงในในส่วนของฝ่ายปกครองเนี่ยนะฮะต้องเดินทางโยกย้ายกันเป็นประจำในไปหลายๆจังหวัด แล้วท่านมีวิธีการที่ดูแลลูกหลานยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ห่วงนะครับเพราะว่าชีวิตฝ่ายปกครองเนี่ยเลือกไม่ได้นะครับ
ครับ
ว่าผู้บังคับบัญชาจะให้ไปอยู่ที่ไหน ตั้งแต่เป็นนายอำเภอแล้วนะฮะจริงๆผมเป็นปลัดอำเภอที่อุดรจนถึงตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าจนถึงปีสองพันห้าร้อยสามสิบก็ประมาณทักสิบเอ็ดปี
ครับ ครับ อืม
นะครับอยู่อุดรนี่สิบเอ็ดปีก็หลายอำเภอนะครับ แล้วก็พอปีสองพันสามสิบก็ไปเป็นนายอำเภอตอนนี้ก็ไม่ได้กลับมาอุดรเลย
อืม
เป็นนายอำเภออยู่ที่ อุบลราชธานีนะครับหลายอำเภอ
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าไปเป็นผู้ในการกองผู้ในการสำนักที่กระทรวงมหาดไทย แล้วก็จากนั้นมาก็ไม่ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับก็คิดว่าเราก็ต้องทำใจอะฮะเมื่อเรารับราชการทางนี้เราก็ต้องรู้ว่าหน้าที่ของเราคือต้องโยกย้ายไปในสถานที่ต่างๆส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ตามชายแดนนั่นส่วนใหญ่นะครับชีวิตก็อยู่อย่างนั้นแต่ว่าพูดถึงการวางแผนของครอบครัวก็จะให้
อืม
แม่บ้านอยู่กับลูกนะครับให้เขาอยู่เป็นหลัก
อืม ครับ
ที่บ้านที่อุดรนะส่วนผมก็เหมือนกับคนที่จะต้อง ร่อนเร่ไป
ครับ
ตามสถานที่ต่างๆแล้วแต่ความเหมาะสม
ตามภารกิจที่ที่เราได้รับผิดชอบตรงนั้น
ตาม ถูกต้องครับ
อืม แล้วตอนนี้เนี่ยโรงเรียนครบหกสิบปีแล้วเนี่ยนะ ต้องถามย้อนไปเลย ถามถึงความรู้สึก เอาศิษย์เก่าแล้วกันเริ่มเริ่มที่ศิษย์เก่านะ อ่าเริ่มเริ่มที่คนออนอนงเนี่ยมีความรู้สึกไงกับ งานเนี้ย
ก็ปกติเราจะมีการเลี้ยงรุ่นทุกปี
อืม
ปีนี้ทราบข่าวว่าท่านผอจะจัดงานครบรอบ หกสิบ ปี
ครับ
ของเราก็งด ก็มาจัดร่วมกัน แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆเป็นอย่างดี
อืม ตอนนี้เพื่อนเพื่อนยังมีการติดต่อ
กันค่ะ
ติดต่อกันอย่างเหนียวแน่น
ใช่ค่ะ
รุ่นรุ่นตั้งแต่สมัยเล่นน้ำมาด้วยกัน
ใช่
จำกันได้อะ
จำได้ค่ะ
จำได้นะ
ค่ะ
ก็ซื้อเอาเครื่องบินมาอยู่ที่หนองหานแล้วก็สร้างแฮงก้าสร้างโรงเก็บที่หนองหานและผมก็เอาเครื่องบินมาบิน
อ่า ครับ
โดยที่ครูมาสอนสอนเช้าบ่ายเช้าสายบ่ายเย็นเคี่ยวผมอยู่เดือนหนึ่งอะฮะ
อืม
ผมมีความสุขในการเรียนมากแต่ว่าเครียดเพราะว่าเรากลัวแต่ครูไม่กลัวด้วยความดื้อนะครับจนสุดท้ายผมก็บินได้
โอ้ <laughs> ครับ
ผมจำได้ว่าวันวันแรกที่ครูปล่อยให้ผมโซโล่คำว่าโซโล่ก็คือบินเดี่ยว
อืม
นะฮะ ก่อนก่อนที่จะบินเดี่ยวเนี่ยครูก็บอกว่าให้ลงแบบเมื่อกี้นี้ นะครับให้ลงแบบเมื่อกี้นี้ถ้าลงแบบเมื่อกี้ได้เนี่ยเฮียเปิ้ลก็บินได้ผมก็เลยบอกว่าครูเอาอย่างนั้นเลยเหรอพอลงมาปั๊บครูว่างั้นเดี๋ยวเฮียเปิ้ลขึ้นไปคนเดียวเดี๋ยวผมรอข้างล่างบอกครูปล่อยผมคนเดียวแล้วเป็นอะไรขึ้นอ่ะบอกไม่เป็นต้องทำแบบเมื่อกี้ เอ่อผมนำเรียนพี่ติ๊กว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่สุดในชีวิตที่เราไม่มีคนที่คอยเป็นพี่เลี้ยงเราแล้วไม่มีครูต่อคอยเราคอยตามเราขึ้นไปแล้วเพราะนั้นสุดท้ายเราตัดสินใจด้วยตัวเองทุกทุกอย่างจากตรงนั้นเองทำให้ผมเนี่ย
อืม
บินขึ้นไปได้
ตอนนี้ กีฬาแห่งชาติที่สุพรรณบุรีจาก จากจากครั้งที่ผ่านมาที่เชียงใหม่เราได้แค่สองเหรียญทอง
อืม
นะครับสองเหรียญทองแต่ครั้งนี้เราหวังที่ห้าเหรียญทองขึ้น
ที่ห้าเหรียญทอง
อันดับแรกคือเราจะดึงนักกีฬาที่ลูกหลานชาวอุดรธานีกลับคืนมานะครับที่เราดึงมาได้นะครับตอนนี้ตอนนี้ก็มีนักกีฬา
อืม
ถ้าตอนนี้เหรียญเหรียญทองซีเกม
อืม
หมาดๆนะครับคืออภิเชษฐ์แสนสิทธิ์ นักนักมวยนักมวยสากลสมัครเล่นของทีมชาติไทย
มวยสากลอืมอืม
นะครับก็เราดึงเข้ามาเป็นลูกหลาน
เป็นความหวังหนึ่งของเหรียญทองอ่า
เป็นความหวังนะครับแล้วก็ สุดาพรศรีสอนดี
ครับ
นะครับเป็นลูกหลานชาวอำเภอไชยวาน
อ่า
อันนี้ได้เหรียญเงินก็
ครับ
จริงๆเราน่าจะได้เหรียญทองแพ้เวียดนาม แบบค้านสายตานะครับก็ก็นี่สอง
อืม
สองคนนี้ก็พอเรารับการทาบทามนะครับ เราทาบทามไปโดยผ่านท่านอาจารย์สิริสุปัญโย
ครับ
ครับท่านท่านก็ เด็กสองคนเขาก็ ยินดีที่เขามาเล่นให้จังหวัดเขา
อืมอืม
นะครับเพราะถือว่าในนามจังหวัดอุดรธานี นักกีฬาสองคนนี้สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดอื่น หลายหลายปีมาละ
ครับ
ตอนนี้ก็ทางเราขอให้กลับมา
นี่ถึงเวลาที่ต้องมาสร้างชื่อเสียง
ครับ
ให้กับบ้านเกิดอ่ะ
ครับ
จะเรียกว่า
ทะเลบัวแดงเนี่ยเราเราผมให้ท่านรองสมเกียรติไปดูแล้ว
อืม
สถานที่จัดงานที่บ้านดีอเมเองก็ดีหรือที่แชแลก็ดี
อืม
เป็นสถานที่จัดงานที่คับแคบมาก คือเวลาจัดงานเนี่ยแล้วมันมองไม่เห็นบัว
ครับ
เลยต้องการ จัดลงไปใน ให้มันมีที่ดินที่ยื่นลงไปในหนองหนองหานจริงๆ
อืม
สองสามร้อยไร่เนี่ยก็ให้ท่านรองสมเกียรติไปดูแล้ว ว่าเวลาจัดงานปั๊บนี่ถ่ายภาพออกมาให้มันเห็นทะเลเห็นบัวแดงเป็นทะเลสวยงามสีแดงเต็มไปหมดอย่างเงี้ยก็ไปดูไปดูอยู่แต่ว่าก็มันเป็นเกาะที่เป็น
อืม ครับ
คล้ายๆเป็นสนม ที่จะอาจจะยังไม่สามารถเข้าไปถมได้แล้วการ การที่จะไปถมที่ตรงนี้เขาเรียกว่ามันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำหรือแรมซ่า
ครับ
ตามภาษาสากลของของโลกเขาเป็นแรมซ่า จะไปถมไปอะไรต้องขออนุญาตจะไปทำเปลี่ยนแปลงพื้นที่ต้องขออนุญาต
อืม
ก็เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
นะครับ
ไอ้ไอ้การจัดลานวัฒนธรรมเนี่ยท่านมีแนวคิดหรือมีวัตถุประสงค์ยังไง
คือการจัดลานวัฒนธรรมเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ ที่แนวแนวคิดของทางจังหวัดด้วยทั้งของผมด้วยบอกว่าเราน่าจะมี
สัพกรก่อนเกี้ยวก่อนเก่าว่าวันสวดลำนิทานสมมุติว่าหวังเมาบ่มีอย่าง
ลานวัฒนธรรมนี่เป็นของจังหวัดเราเอง
ครับ
ทุกคนก็ชี้มาที่บึงแม่หอมสถานที่พร้อมวัตถุประสงค์คือเราต้องการอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านของเรา
เมื่อนี้มาจน มหรสพอื่นไม่ว่าจะเป็นโขน
อืม
นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่
ลิเก แล้วก็โนราแล้วก็เพลงซอ
เยาวชนรุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้รู้จักแล้ว
อืม
ต่างๆของ
มัน
เป็น
ภาคเหนือ
จะรับว่าจะสูญหายเป็น
เป็นการสืบสาน
ภาคใต้นะคะ
สืบสาน
สืบสานอนุรักษ์
ไม่ได้รับความนิยมไม่ได้
ครับ
ให้ให้
ออกงานนะคะ
เด็กๆและและเยาวชนหรือท่านผู้ที่สนใจ
จน ทำให้หมอลำกลอน
ครับ
ได้เข้ามาสัมผัส
ช่วงนั้นเกิดความซบเซาเนื่องจาก
ครับแล้วพวกนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างถิ่น
อ๋อ
ทางการออกกฎ
ได้รู้ว่าวัฒนธรรมอีสานมันมีความงดงามยัง
ระเบียบใหม่
ครับ
ให้เป็นกฎ
ไงบ้าง
แล้ว
มนเทียนบา
ในลานวัฒนธรรมเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ในพระราชอาณาจักรไทย ห้ามหมอลำกลอน
มันก็จะมีประเภทหมอลำนะครับ
เล่นภายในเขตพระราชวัง
ครับ
ก็มีลำตังหวาย
และ ราชอาณาจักรไทย
อืม
ลำเดินดง
โดยเด็ดขาดผู้
ฮะ
แล้วก็
ใดเล่นหมอลำกลอนโดยฝ่าฝืนจะต้องถูก
หมอลำกลอน
หมอลำหมอลำกลอนนี่
ประหารชีวิต
ครับหมอลำ
และ
โอ้โห
กลอน
ผู้ใด
เนี่ยเด็กยุคใหม่มันไม่รู้
ที่แอบลักลอบ
อ่าไม่รู้
เว้ยนะ
เล่นหากจับได้
เลยหมอลำกลอน
เออนะ
จะต้องจำ
มันต้องเก่งนะฮะหมอลำ
เขา
คุก
กลอนต้องเก่ง
เขารู้แต่หมอลำซิ่งอ่ะเดี๋ยวนี้มันมันมันเปลี่ยนแต่ทีนี้เนี่ยพอเป็นหมอลำกลอนนี่อยากให้มาดู
อ่าหมอลำซิ่ง อ่า ครับ ครับ
นะ นะฮะเดี๋ยว
และคณะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
เรียนถามท่านนายกนิดนึงว่า วันนี้เนี่ยท่านมีความรู้สึกยังไงกับ
ได้เข้าประจำแท่น ประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ
ต้องเรียกว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ และก็กินเนสบุ๊กก็ได้รับรองเรียบร้อยแล้วท่านมีความรู้สึกไงบ้างครับ
และขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ถ้าทุกท่านเห็นสีหน้าของสุภาพสตรีหรือของประชาชนที่เข้ามาร่วมงานนะคะท่านจะรู้ว่า
ท่านเสรีจิตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ทุกท่านนะคะท่านมีความสุขใจมากนะคะในวันนี้นะคะ
ได้กล่าวรายงาน ต่อท่านประธานในพิธี
เพราะฉะนั้น
ขอกราบเรียนเชิญ
ก็
จะเป็นอะไรที่ว่า ขอขอกล่าวแทนสุภาพสตรีชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ ในจำนวน สองหมื่นหกพัน กว่าท่านนะคะ
ครับ
ที่มาร่วม ฟ้อนรำบวงสรวงนะคะ วันนี้ถือว่ามีความสุขมากที่เราได้สามารถ มารวมกันได้ขนาดนี้แสดงถึงความมีน้ำหนึ่งอันเดียวของชาว
หลอมหลอมหลอมรวมจิตใจ
ของสุภาพสตรี
นะฮะมามาพร้อมเพรียงหมดโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรี
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะทุกคนที่ผมแทบจะจำไม่ได้เลยทีนี้
แล้ว
เดี๋ยว
แล้วทุกท่านจะมีความสวยงามเหมือนกันหมดนะคะ
สวย สวยมากเลยนะต้องยอมรับ
เหมือนไหมคะ
คุณพ่อจะพาเราไปดูอะไรฮะ
ตอนนี้นะคะเราจะพาไปชม ฟาร์มอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ
จริงๆเราจะมีบริการสองอย่างก็คือมีรถกอล์ฟอย่างนี้แล้วก็มี เอ ที วี แล้วก็มีรถพ่วงเข้าไปนะคะวันนี้เราใช้รถกอล์ฟเข้าไปค่ะ
ครับ อืม
ก็คือฟาร์มข้างในของเราก็จะมีม้าที่ที่เรานำเข้าจากอเมริกาทั้งหมดเลยมีแต่พันธุ์สวยๆอะค่ะ
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องแตงซึ่งต้องถือว่าเป็นไกด์กิตติมศักดิ์ที่จะมานำผมเข้าไปชมอัปปาก้าและก็ให้รายละเอียดไอ้คำว่าอัปปาก้าเนี่ย มันมันเป็นสัตว์ประเภทไหนฮะสายพันธุ์มายังไง
มันเป็นอูฐนะคะ เขาเรียกว่าอูฐแคระ
อูฐแคะ
ถ้าเป็นคนไทยเรียก
อ๋อเนี่ยก็กินเลยใช่ไหมฮะให้เขาแบบนี้เลยนะ
ใช่
หมานี่แครอทนะ
มานี่แครอทก็ให้เขาเหมือนกัน
โอ้ยตายแล้วตก <laughs> อ๋อ อ่าอ่าอ่าเอาทำไมเอาหญ้าไปด้วยล่ะ
กินหมด
กินหมดเหรอฮะ อืม โอเค เอ่อการบริหารในลักษณะนี้เนี่ยเตี่ยให้ความสำคัญในการดูแลพนักพนักงานนี่มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ ก็ทางทางกลุ่มเจียงนี้จะเน้นทางพวกอ่าพนักงานมากนะครับ เพราะเขาบางคนเขาอยู่กับเราตั้งสิบกว่ายี่สิบปีก็มีนะครับ
โอ้ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นเลย
เริ่มครับเริ่มเริ่มที่มาด้วยกันครับเริ่มเริ่มตั้งบริษัทมาด้วยครับ
เริ่มรวยมาด้วยกันนั่นนะ นะฮะ อ๋อฮะ
ครับ ก็ทางได้พนักงานที่ดีๆเขาก็เข้ามาช่วยทางกลุ่มเจียงครับ
อืม
เป็นสิบกว่ายี่สิบปีก็มี
แสดงว่าในการพูดถึงเรื่องการดูแลเนี่ยเตี่ยจะดูแลคล้ายๆครอบครัว
ครับ
นะใครใครที่อยู่กับเตี่ยก็คงจะรู้ดีว่า
เหมือนสมาชิกครอบครัวของเจียง
เหมือนเหมือนหนึ่งในสมาชิกเลยทีเดียวนะอยู่กันมาถึงห้าสิบ
ครับหนึ่งใน
ใช่ไหม
ครับ
ห้าสิบสามปีเนี่ย
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นคนเนี่ยเขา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 เรียกว่าเข้าสู่สู่อ่าเขาเรียกอะไรผู้สูงวัยนะ
ครับ
ห้าสิบสามนี่นะฮะ
นี้ วันนี้มีโอกาสรับตำแหน่งนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแล้วเนี่ย แล้วมาเห็นบรรยากาศเนี่ยก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะครับเห็นความตั้งใจของพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
ชาวอำเภอบ้านเชียง
ท่านผู้มีเกียรติที่
อ่า
นะว่า
เคารพคะงานพาแลงนะคะในค่ำคืนนี้เป็นคืนแรกที่ทางคณะกรรมการได้กำหนด
แสดงถึง ความเป็น ศิลปะวัฒนธรรมที่เคยมีในอดีต
ที่สำคัญนี่
จัดขึ้น
ครับผม
คือความเข้มแข็ง
นะคะ
ครับ
ในกำหนดการนั้น
ในด้านวัฒนธรรม
ครับ
ได้
ความ
มีความ
บ่งบอ
ร่วมไม้
ร่วมมือ
กว่าจะมี
ร่วมมืออ่า
ร่วมมือร่วมใจกันดีมาก
พิธี
ครับผม เอาแล้วแล้วทีนี้ในในปัจจุบันนี่นักจัดรายการวิทยุรุ่นใหม่นี่นะฮะ ที่ที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับท่านนี่ในในฐานะท่านเป็นประธานเนี่ยท่านมองว่า นักจัดรายการรุ่นใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มี การเข้ามาร่วมในกิจกรรมของชมรมนี่มากน้อยขนาดไหน
ครับ คือนักจัดรายการรุ่นใหม่ทุกวันนี้นี่เขามีความ มุ่งมั่นและตั้งใจสูง
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนเก่าไม่มีความมุ่งมั่นแต่ตั้งใจไม่ตั้งใจสูงนะคนเก่าก็มีความมุ่งมั่นแต่ตั้งใจสูงด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าคนใหม่มุ่งมั่นตั้งใจสูงนี่
อืม
ลืม มองไปถึงเรื่องเกี่ยวกับ วัฒนธรรมองค์กรของนักจัดรายการที่ควรจะเป็น
อืม
ตลอดจนในเรื่องเกี่ยวกับ ประเพณีหรือว่า กฎหมายที่เกี่ยวข้องจรรยาบรรณที่ควรจะต้องนำมา นำมาปฏิบัติของนักจัดรายการรุ่นใหม่นี้จะน้อยไปหน่อยนักจัดรายการรุ่นใหม่จะจะไม่ค่อยมีความรู้ด้านวิชาการผมเคยเห็นนักจัดรายการทักทายท่านผู้ว่าว่าสวัสดีผู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบ๊ายบายผู้ว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ มันต้องมีวิชาการเข้าไปด้วย
เป็นเป็นศัพท์วัยรุ่นอืม
มันต้องมีเรื่องราวของความเป็นพิธีกรพิธีการเข้าไปด้วยอย่างน้อยก็ต้องมีใบขับขี่ไมค์เขาเรียกว่าใบผู้ประกาศทดสอบผู้ประกาศ
อืม อะไรนะแม่ท่านพูดเมื่อกี้ใบอะไรนะใบ
ใบขับขี่ไมค์ผมผมชอบเรียกว่าใบขับขี่ไมค์
ใบ <laughs> แต่ที่จริงแล้วคือใบผู้ประกาศ
ใบผู้ประกาศ
เออ
มันจะยึดโยงไปถึงเรื่องการพัฒนาวิชาชีพด้วย
เพราะว่า อยากเรียนถามท่านนายกนิดนึงฮะสำหรับ กิจกรรม วันนี้เนี่ยท่านมีวัตถุประสงค์การจัดงานยังไงบ้างฮะ
ครับต้องเรียนว่าเริ่มต้นจากต้นปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ทางเทศบาลนครอุดรธานีเราจัดที่เรียกว่าเป็นเมนูความสุขนะครับให้กับพี่น้องประชาชนชาวเทศบาล
ครับ อ่า
แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยพร้อมทั้งพยายามที่จะดึงเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนั้นให้ออกมามีส่วนร่วม
ครับ
ซึ่งดนตรีนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่จะเป็นการ
อืม
ให้ เด็กๆเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปให้มีกิจกรรมในการที่จะมาร่วมกิจกรรมที่ทางเทศบาลนั้นอยากจะแสดงออกถึงสิ่งที่จะเป็นห่วงของ
ครับ
ในแต่ละเทศกาลนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงในช่วงของกิจกรรมการก่อตั้งเมืองอุดรธานีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
ปีนะครับแล้วก็มาในส่วนของกิจกรรมตรุษจีนแล้วก็มากิจกรรมที่เรียกว่าอุดร
อ๋อฮะ นี่ถือเป็น กิจกรรมต่อ เนื่องที่เราทำมาแล้วเป็นครั้งที่ห้า
Love Music ถูกต้องครับในครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าที่เราจัด
ครับ เป็นครั้งที่ห้าแล้ว
คือวันนี้เป็นบรรยากาศที่สร้างความสุขให้กับ ทุกๆคนเลยเลยครับเพราะว่างานกาชาด แล้วก็งานมะม่วงแฟร์เนี่ยได้นำเอาสิ่งดีๆนะครับมาให้กับ พี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองวัวซอแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี โดยเฉพาะยิ่งผลิตภัณฑ์ที่ชาวอำเภอหนองวัวซอผลิตได้แล้วก็เป็นที่ เลื่อนขึ้นชื่อลือชาขึ้นหน้าขึ้นตาก็คือเรื่องของมะม่วง ปีนี้มะม่วงออกมากนะครับแล้วก็ ทำให้ ราคาก็เป็นราคาที่ดี เฉพาะงานในวันนี้ พี่น้องชาวสวนเนี่ยอภินันทนาการด้วยการลดราคาให้นะฮะเหลือกิโลละสี่สิบบาท <laughs> ซึ่งปกติตามท้องตลาดก็เจ็ดสิบบาทเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าวันนี้มะม่วงเราพร้อมที่จะสู่ตลาดพร้อมจะสู่ผู้บริโภคอย่างมีคุณภาพ แล้วดูจากบรรยากาศในการจัดงานในวันนี้นะครับ พี่น้องชาวสวนพี่น้องชาวไร่ได้นำเอาผลิตผลออกมาเนี่ยมาด้วยความสุขมากนะครับแล้วก็มีความกระตือรือร้นแล้วก็มีกำลังใจนะฮะที่ที่เห็นพวกเรามาช่วยกันอุดหนุนสำหรับงานกาชาดนะครับก็ รวมกันด้วย เงินที่ได้ก็จะเป็นงานช่วยเหลือสาธารณกุศลดูแลผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายอันนี้ก็ถือว่าได้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการเลยนะครับ
พบกับผมต้นตระกูลไทยได้ทุกวันนะครับที่สวนอาหารบึงไม้หอมครับ
สนับสนุนรายการโดย สบายดีลูกทุ่ง สื่อคุณภาพของคนอุดร โทร ศูนย์ สี่ สอง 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 สาม แปด Bright Light and Safe เปลี่ยนชีวิตไปกับหลอดไฟ แอล อี ดี Bright สวนอาหารบึงไม้หอม Light Music and Restaurant โทร ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ เก้า ห้า หก สี่ เอาละครับในช่วงนี้ชาวบ้านผือไม่ควรพลาดครับ เพราะเราจะนำเอาภาพบรรยากาศในงานไทยพวนชวนเที่ยวภูพระบาท ปิดทองรอยพระพุทธบาทบัวบกมาให้ชมกันครับ ในงานนี้จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ลืมสาวผู้ไทยละบ่น้ออาย พอเจอสลายคันอายเป็นพัน รู้ไหมว่าใครยังรอจะบอกแม่พ่อสิมาขอกัน มื้อนี้อายผัดหันหลังเจอท้องนาเอาเมืองฟ้า ใหญ่ ได้แต่ปลอบใจอายทำเพื่อเรา จำลาบ้านเราหาเงินมาแต่ง หรือว่าน้องคิดไปเองยิ่งวังเวงหัวใจอย่างแหงทุกคืนไม่นอนตะแคงย่านน้ำตาไหล ย้อยเซอลงหมอน
พวนหรือไทยพวน เดิมตั้งถิ่นฐานอยู่ทางภาคเหนือของลาวเรียกว่า เมืองพวนหรือแขวงเชียงขวาง ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม สงครามระหว่างไทยกับลาวในอดีต ได้ส่งผลให้ไทยพวน ถูกกวาดต้อนและอพยพเข้าสู่ประเทศไทยหลายต่อหลายครั้ง และตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยเกือบทุกภูมิภาค มีทั้งที่อพยพหนีศึกฮ่อมาจากเชียงขวาง และยังมีพวนที่อยู่ในภาคกลางเช่น อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ก็ได้อพยพมาตั้งรกรากที่บ้านผือเช่นเดียวกัน
เฮามาฮอดมองนี่แล้ว เฮามารีพวกกินฮอกันก่อนเนาะ
เห็นบ่หั่นนะกกผือตั้งอยู่สายหลาย น่าสิเป็นมองลีภัยได้เป็นอย่างดี มามาไทเฮา มาลีกันอยู่มองนี้ก่อนเนาะ
หมู่เจ้าหนีมาจากทางเลอเนาะคือได้มาซดป่าผือคือเฮาแท้
โอ้ย หนีมาแต่บ้านหมี่ลพบุรี ตอนเพิ่นสิจับไปเป็นเฉลยสงคราม พากันไปเพิ่งพี่น้องทางเมืองเวียงจันทน์ แต่อยู่ได้บ่ดน เลยต้องหนีมาเพิ่งเมืองสยามนี่ล่ะ
เจ้ามีชื่อว่าจั่งใด สำเนียงการเว้าการจามาคือกันแท้ เฮานี่แม่นคุณหมื่นศรีรัตนไตรเวท
เฮาคือขุนจางวาง
เฮาชื่อว่าแม่เฒ่าพวง ผู้นั้นนางเสม็นบัว ผู้น่ะนางตุ้ม คันแม่นว่าพี่น้องไทยพวนคือกันก็มาถึกทางแล้วเนาะ มามาอยู่นำกัน
คันสั้นจากนี้ไปซื้อบ้านเฮานี้ ขอให้เป็นชื่อว่าบ้านผือ เพราะบุญคุณจากต้นไม้จากธรรมชาติ เขาควรให้ความเคารพและบูชาหมู่เจ้าว่าจังใด
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่นแล้ว
สวัสดีพ่อพี่น้องอำเภอบ้านเผือทุกทุกท่านนะคะ น้องเบนจาสยามหรือว่าโบบี้นั่นเองนะคะ เมื่อนี้มาผู้เดียวนะคะจริงๆมีสี่คนเนาะ พอจนตรอกอ้ายก็บอกขอโทษวงเล็บเซ็งเป็ดนะคะเป็นซิงเกิลแรกนะคะ โชคร้ายมีแฟนเป็นญาติกับปลาไหลโชคดีที่เราเป็นใบคอย คอยจับคอยถูความเจ้าชู้อายทีละน้อยกี่ตัวเป็นร้อยก็หูทัน จับได้ทุกทีกี่คนนี้กี่คนโน้นปากแข็งบอกว่ามีอีหยัง
โปรดฟังลำกลอนนี้จากคนที่ลืมบ่ได้ฝากมาทางหัวใจ คนไกลที่เคยสัญญากอดความหลัง ทั้งความคิดทอดคอยท่า ป่านนี้แก้วตายังเก็บรักษา หัวใจอายไว้บ่ ผ่านกี่พศที่ใจรอต้องทำงานหนักอยากถามที่รักว่าอกหักแล้วบ่ เนิ่นนานจนเหงาที่สองเฮาขาดการติดต่อเป็นจังได้นอยังรอหรือว่าลืมกัน นับจากวันนั้นที่เราห่างกันเพราะจนดิ้นรนไปอยู่ตามที่มีงานก้าวพ้นความยากแต่ความรักคือบ่มีกันเส้นทางสื่อสารบ่มีสัญญาณบอกใจ
วันนี้นะคะอ่าขออนุญาตเป็นภาษาอีสานเนาะค่ะเป็นภาษาไทยพวนบ้านเฮานะคะเพราะเมื่อนี้มาที่อำเภอบ้านผือนะคะงานไทยพวนก็รู้สึก รู้สึกตื่นเต้นนะคะเพราะว่าปีที่แล้วก็มาปีที่แล้วก็มาแต่ว่าปีที่แล้วนี่อ่าเป็น อ่าเป็นบอบบี้อยู่นะคะยังไม่ทันได้เข้าค่ายนะคะแต่ว่าปีนี้มากะเป็นน้องเบญจาสยามเนี่ยค่ะได้เป็นอ่าได้ชื่อใหม่แล้วค่ะได้นามสกุลใหม่นะคะจังไหนกะเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเด้อนะคะรู้สึกตื่นเต้นแล้วกะพ่อแม่พี่น้องก็มาให้กำลังใจหลายๆนะคะก็ดีใจนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจกันแล้วกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมฮะบรรยากาศบางช่วงบางตอนกับเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวงสังคมเมืองอุดรธานี ท่านสามารถติดตามผ่านทางรายการของเราได้นะฮะกับรายการกิตติพัทธ์ สโมสรสโมสรคนช่างคุยช่วงสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาหมดแล้วนะฮะต้องขออนุญาตล่ำลาไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ไว้เจอเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้าฮะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณไปถึงผู้ให้การสนับสนุนรายการขอบคุณไปที่สวนอาหารบึงไม้หอมลานะฮะสวัสดีครับ
กิตติพัทธ์ สโมสร สโมสรคนช่างคุย